กำลังจะโค้ง
เบรกแตกปุ๊บก็ดึงเบรกมือทันที
ยังไงกำลังจะโค้งลงเขา
ความระมัดระวังนะครับทุกละครคำนึงถึงความปลอดภัยอย่าเล่นกันครับ
งานเป็นการ สวัสดีครับล้อสายตบมือโค้งโค้งนี่หักขวาเยอะนะหักขวาลงลงอันนี้ไปเลยทางดินเลยไม่ได้โค้งไม่เข้า ลงขวาก่อนดิมาซ้ายแต่มาซ้ายติดซ้ายก็โค้งไม่เข้าดิครับ โลออกก่อนเลี้ยวง่ายหน่อย